โอ้ โอ้
ตัวเองแย่เบาๆสิ
เออแย่แรงๆเลย
แล้วไข่มันก็แตกหมดหรอก
ฮะแย่แรงๆนี่แหละ
อู้
โอ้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 
โอ้เสร็จแล้วไหนดูดิ
โอ้เด้งอุ้ยโอ้ดูดิเยอะหรือเปล่า
อืม
อู้ไหนดูดิมีไหม
โอ้
ฮะ
มีนิดเดียวเองอ่ะ
โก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 กัว ไปหาแย่ไข่มดแดง สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ครับยูทงยูทาครับมาหาแย่ไข่มดแดงครับพี่น้องนี่ก่อนเขาสิแย่ไข่มดแดงนะครับก็ต้องหาไม้สาวก่อนนะครับนี่
อะไรคือไม้สาว
ฮะเขาเรียกไม้ต่อยไม้สอยใช่
อ๋อ
ตั้งแต่เกิดมานะครับก็คือครั้งแรกในชีวิตที่แย่ไข่มดแดงส่วนมากตอนที่เป็นเด็กก็พ่อแม่นะครับแย่ให้กินนะครับผมวันนี้แล้วก็แย่เองแย่เอง
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า
หมานหรือเปล่า
จะหมานไหมครั้งแรกในชีวิต พี่เอิงก็เหมือนไม่เคย
ตัวเองเคยแย่ไหมเนี่ย ไม่เคยเลยเหรอเฮ้ย
ไม่เคย
ต้องลองต้องลอง
จะเป็นตาบ่นอเดี๋ยวเดินหาเดินหารังมดแดงก่อน มันอยู่สูงไหม ตัวเอง
สูงอยู่เตี้ยๆก็มี
ส่วนมากมันอยู่ตามต้นมะม่วงไม่ใช่หรอ
ทุกต้นแหละ
ต้นที่มันมีผลไม้เปรี้ยวๆมดแดงชอบอยู่ ทางนี้ไม่น่าจะมี ไม่มีหรอก ต้องไปหาทางอื่น
เนี่ยครับพี่น้อง วิธีวิธีนะครับปกติเขาสวิงเด้ แต่ผมเอากับคู่หน่อยครับเพราะว่าสวิงหาไม่เจอ จะหายไปไสพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้เลย เฮ็ดปานมืออาชีพนี่ แบบนี้เลยพี่น้องเฮ้ยนั่นทางนึงอุ้ยได้ไงอุ้ยเจอพอดีเลย
นี่นี่ นี่ตัวเองนี่
พี่น้องครับมาลุ้นมาลุ้น
นี่นี่นี่ทุกคนเป้าหมายของเราอยู่ทางนี้
ไหน ไหน
นี่
คือบอคือบอ
นี่นี่อันนี้รังเล็ก
ไหน
นี่อันนี้รังเล็ก
อู้นี่
เอออันนั้นรังเล็กนู่นรังใหญ่อยู่ข้างบน
อู้ ทางหน่อยเถอะวะ
มันจะมีรังน้อยมันจะมีไข่ไหมทุกคนลองลุ้นกันนะคะลุ้นพร้อมๆกันไม่ใช่มันมีแต่แม่มดแดงเหรอ
อย่าว่าเถอะ
เดี๋ยวน่าจะมีแหละโอ้คือมันเนาะไข่ ไม่เห็นมีไข่ลงเลยมีแต่มดแดงลงมันไม่ลงถังเลยเออนั่นแหละแล้วก็ลูดลงมาเลย
โอ้
ตัวเองได้ใส่น้ำลงไหม
ยัง
น้ำมาลุ้นก่อนรังแรก
เบิ้งพี่น้องสิมีบ่เต็มลุ้นไป
เรามาลุ้น
เดินไปนู่นดูได้มีไหม
ไม่มีเลย
ฮะใส่
ไม่มีเลย
<laughs> มีแต่มดแดงสมมาขวงเอ้ย
มันกำลังกอดมันกำลังสร้างรัง
อ่า
มันกำลังสร้างรัง
ไม่แต่นี่กำลังใคร
อืม
อุ้ยเป่าทันวะ
ไปไป รังนู้นรังนู้น ข้างบนข้างบนรังใหญ่
สวมแห้งเถอะวะ
ข้างบนรังใหญ่ตัวเอง
รุ่นตัวพี่น้องใช้ห้างไง
นู่นข้างบนนู่นอ่ะ
อ่า
เห็นไหม
นี่
ต้นว่ามันกำลังออกดอกโหหลายรังอยู่นะเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย อันนี้มีลุ้นอันนี้มีลุ้น
โอ้ยมีแต่แม่
เฮ้ยไข่มีไข่มี เฮ้ยไข่มีไข่มี
มีหรือเปล่า
เฮ้ยไข่มีไข่มีไข่มี
เอามาลุ้นกันนะคะว่า มันจะมีไข่ให้ไหม แทนแทนแทนมีแต่มดแดง
ฮะ
มีแต่มดแดงอ่ะ
อย่าว่าเถอะ
เออไม่มีอ่ะ ไข่โอ้ไข่แค่สองสามอันเองมันกำลังมันกำลังสร้างรังอ่ะต้องหารังเก่าๆ
อุ้ยอู้ดิเด้มีอยู่ดิเด้
ต้องหารังเก่าๆนิดเดียวเอง
มีอยู่ เฮ้ยชิมมือชิมมือ
แมวเดี๋ยวอันนี้ก่อนมามาหารังใหม่ทางนี้
อู้อู้
มาหาทางนี้
พี่น้องครับนี่ อือหือ มันมาก
เดี๋ยวหารังก่อน เนี่ยอันเนี้ยมันรังเก่าแล้วอ่ะมันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
นี่ทางนี้น่าจะมี
อันนั้นไม่น่าจะมีหรอกมันรังไหม
ลองมือเส้นปะ มาวะ ตะวี ไม่บ่ขาดปะ เงี้ยว่าเขาวะ ไม่อ่อนพี่น้องไม่อ่อน ไม่อ่อนโพด
ไม่มีรังแล้วอ่ะ
ฮะ มันบ่น้อมันนี่เป็นตะคือบ่น้อ คือเก่า คือเก่าคือเก่า นั่นเด้หั่งไหม หมูมีเสือป่ะพี่น้องเดี๋ยวย้ายไปหมองไม้ครับผมอีกป่าหนึ่งเพื่อเพื่อมีเพื่อมีปลาหอยอีกทางนึงดีกว่าทางนึงดีกว่า
<laughs> ถ่ายได้นี่ตลกแล้วเนี่ย มัวแต่มองข้างบน
เออหนู นี่บอกนะห้างเปล่า สุดได้อี
มีมดแดงหล่นอยู่
สุดได้อีอย่าบอกนะห้างเปล่า
มีไหม
คือเก่า
โอ้ไข่เยอะกว่าเนี่ย
เฮ้ยมาแย่ดิปวดแขน เร็วๆปวดแขน มันจะตก
เออดะจัดลงทำไม
ประคองไปไว้ประคองไปไว้อย่าให้หลุดออกจากเบ้า
เออ
อุ้ยอีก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  โอ้วงเจริญวะแล้วอู้มีพี่น้องมีอีก อู้ ไข่งามเถอะวะ
หมดแล้ว
งูเต็มเลยหนู
ลองมือ
อู้ อู้
ยังเหลืออีกนะน่ะ
เอ๊ะ
โอ้
ไอ้ยา
โอ้ย
ฮะ
นิดเดียวเอง
ไข่มันยัง
โอ้เป็น
มันยังไม่หมด
ไข่เล็กอยู่เลย
โอ้มันกลายแล้ว
ไข่หน่อยไข่หน่อยมันไข่หน่อยมัน
ไข่น้อยอะไรมันเป็นตัวแล้ว
มันจะเป็นตัว มันจะเป็นตัวแล้ว
เอาเหรอ เนี่ยนะ
ใช่
โอ้
มันจะเป็นตัวแล้ว
อืม
มามาช้าไปรู้หรือเปล่า มาช้า
โอ้ โอ้
ตัวเองแย่เบาๆสิ
เออแย่แรงๆเลย
แล้วไข่มันก็แตกหมดหรอก
ฮะแย่แรงๆนี่แหละ
อู้
โอ้โอ้ โอ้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 เต้อุ้ยโอ้ดูดิ
โอ้เสร็จแล้วไหนดูดิ อืม
เยอะหรือเปล่า อู้ไหนดูดิมีไหม
โอ้
ฮะ
มีนิดเดียวเองอ่ะ
ฮะ
ไข่เล็กอ่ะ
โอ้เขาตัวเองอ่ะบอกให้แย่เบาๆก็ไม่มีสิ
มันเกี่ยวอะไรมันไข่มดแดง
เอาเหรอ
เออ นี่นี่เอาอีกอีกรังอีกรังอีกรังนี่นี่นี่ข้างบนนี้
เออ ไหนล่ะ ไหนแย่มือ
นี่
โอ้นี่อีกรังหนึ่ง
ดังใหญ่เลย
อุ้ยรังใหญ่เลยนี่หว่า
นี่รังใหญ่ใช่นี่
อืม
เดี๋ยวแย่เบาๆนะ
ไม่รังเดิมนี่หว่าใช่ไหม
คนละรัง
โอ้รังทมเถอะวะ
เจริญ ผู้เจริญพล
ผู้เมียนเจริญวะ
ผู้มีเจริญพล
มาลุ้นกันนะคะว่ามันจะมีไข่ไหม มดแดงกัดปะ ไข่แตกไอ้ไข่มันโอ๊ยไข่ตรงมาแล้ว
โอ้
ไม่มีมีแต่แม่มันน่ะเสียด้วย
ไม่มีโอ้ยแตก
รวกเลย
ไม่มีเลยค่ะมีแต่ มดแดงโหเยอะมาก ว้ายโอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยวมดแดงแล้วกัดที่ตัวเองอุ้ย อุ้ยมดแดงเต็มเลยอ่ะ
เกินไปหัวหน้า
คิดอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ย
บอ อืม ปะน่าจะไม่มีแหละ
โอ้ไม่มีแล้วแหละทุกคน มีแต่มดแดง มีแต่แม่เป้งมันเอ้ยมีแต่แม่มดแดง ไปหืมดูสิ
นาซีเดซ้ำนี่แหละครับผม โอ้บ่หมานบ่หมานบ่หมาน
พอเขาหาไปหมดแล้ว
โอ้
โอ้ย
คนแย่หมดแล้วครับ
เอา เอาเอาทิ้งเลยให้มันขึ้นต้นไม้ให้มันอยู่ใหม่
ฮะ วาย บ่หมานพี่น้องในซ้ำนี่ละ เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมว่าเราทำอะไรกันต่อสวัสดีครับเกินไปหัวหน้า
เดี๋ยวคืนนี้ไปจับจิ้งหรีดดีกว่า
เกินไปหัวหน้า อีหยังวะ เกินไปหัวหน้า อีหยังวะ